ก่อนจะทานข้าว เราต้องล้างมือ ทานข้าวทุกมื้อ สะอาดปลอดภัย อย่าลืมจัดเก็บ ถ้วยจานของใช้ หนูหนูทำได้ ไม่เห็นยากเลย สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้าน และเด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาลสามที่น่ารักของคุณครูทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ วันนี้มาพบกับครูเงาะ ในกิจกรรม ภาษาไทยค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเงาะจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรม การเรียงคำให้เป็นประโยคนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้แล้ว เด็กๆสามารถสื่อสารด้วยคำและประโยคอย่างง่ายๆได้นะคะ และยังสามารถเรียบเรียงคำให้เป็นประโยคอย่างง่ายๆได้อีกด้วยค่ะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน เรามาทบทวนกันหน่อยนะคะ เอ ว่าแต่เด็กๆเถอะ จะจำได้ไหมเอ่ย ประโยคคืออะไรคะ ใครตอบได้บ้าง ยกมือเลยค่ะ น้องเอวา เก่งมากค่ะ น้องนก ตอบได้ไหมคะ สุดยอดเลยค่ะ น้องสกาย ได้ไหมเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ น้องดีน่าล่ะคะ ได้ไหมคะ น้องดีน่าก็ตอบถูกค่ะ ใครคะ น้องแอนนา ตอบได้ไหมคะ โอ้โห เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆสามารถตอบคุณครูได้ทุกคนเลย เรามาทบทวนกันค่ะ ประโยคก็คือ การนำคำตั้งแต่สองคำขึ้นไป มาเรียงต่อกัน แล้วทำให้เกิดความหมาย แล้วทำให้เราทราบด้วยว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร นั่นคือประโยคค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับประโยคกันก่อนนะคะเด็กๆ จากการบอกความหมายของประโยค เด็กๆสามารถตอบคุณครูได้ แสดงว่ามีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของประโยคกันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูกันค่ะ ว่าส่วนประกอบของประโยคมีอะไรบ้าง ในประโยคสามารถบอกให้เราทราบว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน หรืออย่างไรใช่ไหมคะ มาดูกันค่ะ ส่วนที่หนึ่ง นั่นก็คือ ประธาน ซึ่งเป็นส่วนแรกเลยนะคะ ประธานก็คือหมายถึงใครนั่นเอง ใครในที่นี้ก็คือ คน สัตว์ หรือสิ่งของ เราเรียกว่าเป็นประธานของประโยคนะคะ คนในที่นี้ก็คือบุคคลทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อ คุณแม่ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณน้า คุณอา คุณป้า คุณลุง หรือจะเป็นเพื่อน หรือจะเป็นคนข้างบ้านที่เรารู้จักได้หมดเลยค่ะ ที่เป็นบุคคลนะคะ ส่วนสัตว์ก็คือสัตว์ทุกชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช้าง ม้า วัว ควาย สุนัข หนู แมว ปลา จระเข้ ได้หมดเลยค่ะ ที่เป็นสัตว์นะคะ ส่วนสิ่งของก็เป็นสิ่งของทั่วๆไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้ ตู้ พัดลม ทีวี แอร์ หรือว่าจะเป็นเรือ รถได้หมดเลยค่ะเด็กๆ สรุปแล้วนะคะ ประธานก็คือ คน สัตว์ และสิ่งของนะคะเด็กๆ ส่วนที่หนึ่งค่ะ มาดูส่วนที่สองกันค่ะ คือกริยา หรือทำอะไรนะคะ นั่นก็คือการแสดงอาการหรือการกระทำนั่นเองค่ะ เช่น อ่าน กิน เดิน นอน วิ่ง หรือกระโดด ได้ทั้งนั้นเลยค่ะเด็กๆ ที่เป็นการแสดงอาการนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ มาดูส่วนที่สามกัน มาดูส่วนสุดท้ายกันค่ะ นั่นก็คือ ที่ไหนหรืออย่างไร เราเรียกว่ากรรมค่ะเด็กๆ กรรม นั่นก็คือผู้ที่ถูกกระทำ อาจจะเป็นคน สัตว์ หรือสิ่งของก็ได้นะคะเด็กๆ เอาละค่ะ เพื่อให้เด็กๆมีความเข้าใจมากขึ้น เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ ว่าเด็กๆจะสามารถนำคำมาเรียงเป็นประโยคได้ไหม มาค่ะเด็กๆ มาดูตัวอย่างกันค่ะ คุณครูจะมีคำมาให้ และให้เด็กๆนำคำเหล่านั้นมาเรียงให้เป็นประโยคนะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ มีคำว่า จาน ล้าง ป้า เด็กๆคะ ประโยคที่สมบูรณ์จะต้องมีประธานอันดับแรกเลยใช่ไหมคะ ประธานในที่นี้ คือใครคะ เด็กๆตอบพร้อมกันเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ คือป้านั่นเองค่ะ และป้า มีกริยาทำอะไรคะ ป้า ล้างนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ป้า ล้างอะไรคะ ส่วนสุดท้ายส่วนของกรรม นั่นก็คือ จานนั่นเองค่ะเด็กๆ ประโยคนี้ก็คือ ป้า ล้าง จาน เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คราวนี้เรามาดูข้อต่อไปกันนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้จักประโยคกันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ครูง้อมีกิจกรรมให้เด็กๆนำคำมาเรียงให้เป็นประโยค กติกามีอยู่ว่าครูง้อจะมีคำมาให้เด็กๆนะคะ แล้วให้เด็กๆมาช่วยคุณครูเรียงคำให้เป็นประโยคกันนะคะ ต้องมีให้ครบสามส่วนนะคะเด็กๆ ไปค่ะเด็กๆ ไปเล่นเกมกับครูง้อกันดีกว่า มีคำว่า ไข่ไก่ ซื้อ แม่ เอาละค่ะ มาดูซิว่า ประธานในประโยคนี้ คือใครคะ เด็กๆตอบพร้อมกันเลยค่ะ คือ แม่ค่ะ เก่งมากค่ะ เด็กๆ แม่ทำอะไรคะเด็กๆ กริยา แม่ ตอบพร้อมกันเลยค่ะ ซื้อค่ะ เก่งมาก ซื้ออะไรคะเด็กๆ ส่วนสุดท้ายเป็นส่วนของกรรมนะคะ นั่นก็คือ คืออะไรคะ ไข่ไก่นั่นเอง เก่งมากค่ะเด็กๆ ตอบได้ทุกคนเลย มาอ่านประโยคกันเลยค่ะ แม่ ซื้อ ไข่ ไก่ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ มาดูประโยคต่อไปนะคะ มีคำว่า นั่ง ปู เก้าอี้ ประธานของประโยคนี้คือใครเอ่ย เด็กๆตอบได้ไหมคะ ตอบพร้อมกันเลยค่ะ คือ ปู่นั่นเอง เก่งมากค่ะเด็กๆ ปู่กำลังทำอะไรคะ กริยานั้นก็คือการ นั่งนั่นเองค่ะ สุดยอดเลยค่ะเด็กๆ ประธานแล้วกริยาแล้วต่อไปส่วนสุดท้ายส่วนของ กรรมนะคะ นั่นก็คือ เก้าอี้ โอ้ยเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคงเข้าใจแล้วนะคะ เรามาอ่านประโยคพร้อมกันเลยค่ะ ปู นั่ง เก้าอี้ เก่งกันทุกคนเลยค่ะเด็กๆ มาดูข้อต่อไปค่ะ มีคำว่า หนังสือ พี่ อ่าน มาเรียงประโยคกันใหม่ค่ะเด็กๆ ประธานของประโยคนี้ก็คือ พี่ กริยา พี่ทำอะไรคะเด็กๆ พี่อ่าน สุดท้ายของประโยคนะคะ ก็คือ หนังสือ ซึ่งเป็นส่วนของกรรมนะคะเด็กๆ มาอ่านประโยคพร้อมกันเลยค่ะ พี่ อ่านหนังสือ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ สุดยอดค่ะ ดูประโยคสุดท้ายกันค่ะ มีคำว่า เต่า ผักบุ้ง กินค่ะ มาดูค่ะ ประธานของประโยคนี้ก็คือ เต่าค่ะ กำลังทำอะไรคะเด็กๆ กริยานั้นก็คือ กินนั่นเองค่ะ กินอะไรคะเด็กๆ กิน ผักบุ้งนั่นเอง เป็นส่วนของกรรมท้ายประโยคนะคะเด็กๆ มาอ่านประโยคเต็มๆกันค่ะ เต่ากินผักบุ้ง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ตบมือให้กับตัวเองด้วยนะคะ ยอดเยี่ยมจริงๆเลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ การที่เด็กๆจะนำคำมาเรียงให้เป็นประโยคนั้น เด็กๆจะต้องทราบก่อนนะคะ ว่าประโยคนั้นมีส่วนประกอบสามส่วน นั่นก็คือ ประธาน กริยา และกรรม หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน หรืออย่างไรนั่นเองค่ะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้หมดเวลาอีกแล้วค่ะ ครูเงาะขอฝากให้เด็กๆ อย่าลืมไปทบทวนนำคำมาเรียงให้เป็นประโยค ให้สมบูรณ์ด้วยนะคะ โดยเด็กๆอาจจะ นำคำที่เด็กๆคิดขึ้นเองก็ได้ แล้วลองมาเรียงให้เป็นประโยคดูนะคะ อ่านบ่อยๆด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆจะได้อ่านคล่องค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วครูเงาะขอฝากงาน นั่นก็คือในขณะที่เด็กๆกำลังเรียนอยู่กับครูเงาะนั้น รบกวนท่านผู้ปกครองถ่ายรูป ส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ คุณครูรออยู่นะคะเด็กๆ วันนี้หมดเวลาแล้ว พบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ